ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงเผาผลาญเป็นเปลวไฟที่ลุกไหม้และร้อนแรง มีพลังสูงสุดตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัยท่านมักจะมีนิสัยใจร้อนฉุนเฉียวง่าย ไม่ชอบรอคอยผู้อื่น หยิ่งในศักดิ์ศรี มีความเป็นผู้นำสูง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านค่อนข้างเป็น ไปในทางที่ดี ท่านมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรือง มีโอกาสได้รับความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดังและท่านจะรับการเจรจาติดต่อกับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ และมีชื่อเสียง ไพ่แสดงด้านการเงิน ในช่วงนี้การเงินของท่านมีแนวโน้มที่ดี มีสถานะที่มั่นคง มีความรุ่งเรืองทางด้านการเงินมากเป็นพิเศษ ไพ่แสดงด้านความรักหรือเพศตรงข้าม อาจมีเพศตรงข้ามเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับท่าน หรืออาจเป็นผู้ร่วมงานที่มีเกียรติยศชื่อเสียง ความหมายด้านบุตรหรือบริวาร ผู้ที่มีครอบครัวและกำลังอยากได้บุตร จะมีเกณฑ์ได้อภิชาตบุตร หรือมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับบุตรและบริวาร โดยเป็นไปในทางที่ดีและมีความรุ่งโรจน์ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ในช่วงนี้ ถ้าได้เดินทางไกลจะได้รับความสำเร็จ ส่วนด้านสุขภาพช่วงนี้ท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีสุขภาพแข็งแรงและสมบูรณ์ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคครั้งใหญ่ หรือได้รับเกียรติ ให้ทำเรื่องบางเรื่อง หรือทำเรื่องบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ ยานพาหนะ รถ บ้าน ที่ดิน โดยมีความเกี่ยวข้องกันกับญาติพี่น้องของท่าน ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ให้ระวังจะพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่ที่รอท่านอยู่ มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งอาจสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงขึ้นได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่าน มีความหนักแน่นมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ที่ดี มีที่ดินและยานพาหนะต่างๆ อ่านไพ่ใบนี้ความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมีความเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายใน มีความหนักแน่นทางด้านจิตใจ แต่มีนิสัยที่อ่อนโยน อ่อนหวาน ความหมายของด้านการงานต่างๆ เมื่อได้ไพ่ใบนี้ ท่านจะมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งที่แน่นอน แต่ต้องใช้กลยุทธ์และความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆ ในการพลิกแพลงสถานการณ์ในการทำงานอยู่เสมอๆ จึงจะทำให้ท่านสามารถทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ความหมายทางด้านการเงินสำหรับไพ่ใบนี้ ท่านจะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง สภาวะทางการเงินของท่าน มีสภาวะที่ดีรุ่งเรืองขึ้น และอาจได้มาจากความนิยมชมชอบในตัวของท่านเอง ของคนในเพื่อนร่วมงานหรือชุมชน หรือเพื่อนฝูงที่คอยให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอ ในด้านของความรักและเพศตรงข้าม ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเกณฑ์ที่ท่านจะพบกับสภาวะทางการเงินที่ผันผวนไม่แน่นอนได้ ทำให้ชีวิตต้องลำบาก ส่งผลให้เกิดความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตครอบครัวได้ ความหมายทางด้านบุตรและบริวาร ท่านที่คาดหวังว่าอยากมีบุตร จะได้บุตรเป็นหญิงที่มีผิวคล้ำ ไพ่นี้แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพร่างกายของท่านในช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ รวมถึงท่านยังมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากยานพาหนะอีกด้วย ดังนั้นท่านจะมีโอกาสเดินทางไกลด้วยรถยนต์ ทางด้านโชคลาภท่านจะได้รับโชคลาภเป็นรถยนต์หรือยานพาหนะที่เกี่ยวข้องกับพืชสวนและไร่นาที่ดินต่างๆ สิ่งที่ท่านควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ ท่านอาจต้องสูญเสียเงินทองในเรื่องของการซ่อมรถ หรือยานพาหนะต่างๆ หรือหากมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือเปลี่ยนรถยนต์หรือยานพาหนะ อาจเกิดปัญหาตามมาอย่างคาดไม่ถึง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่มั่นคง ความหนักแน่น และยืนยาวสมหวัง การมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ จะช่วยส่งเสริมให้ท่านมีรากฐานที่มั่นคง เป็นปึกแผ่นในทุกๆด้าน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักมีบุคลิกที่สง่างาม สวย หล่อ ไม่ถือตัว รักความสวยงามเป็นชีวิตจิตใจ รักความสนุกสนานร่าเริง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่สบาย มีความสุขทั้งกายและใจ ทั้งยังเป็นงานที่มีความมั่นคงอีกด้วย หากมีเพื่อนท่านจะได้เพื่อนที่ไม่ดีชอบเที่ยวเตร่ชอบเข้าสังคม ถ้ามีการเจรจาติดต่อ มักจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้รับลาภผลเป็นเงินทองและอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากมาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ท่านจะมีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังและมีความมั่นคงที่ดี ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะมีครอบครัวหุ้นส่วนและคนรักที่มีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันดี มีความสุขเข้าอกเข้าใจต่อกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องและครอบครัวของท่าน จะมั่งมีไปด้วยทรัพย์สินเงินตราที่ดินเรือกสวนไร่นาเป็นจำนวนมากมาย ท่านจะมีบ้านเรือนที่ใหญ่โตมีความสุข ถ้าต้องการมีบุตร ท่านจะได้บุตรที่ดี ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านกำลังศึกษา อยู่จะมีการเดินทางเกิดขึ้น โดยการเดินทางนั้นจะเป็นการเดินทางระยะไกล และท่านจะได้รับความสุขและมีความสำเร็จอย่างแน่นอน ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภครั้งใหญ่และมีความมั่นคง เช่น โชคลาภที่เกี่ยวกับที่ดิน อาจได้รับเงินค่านายหน้าจากการค้าที่ดินเป็นต้น ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ให้ท่านระวังเกี่ยวกับท่านจะพบกับอุปสรรคหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้น โดยมักจะเกิดขึ้นจากข้อพิพาทในเรื่องที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ และอาจมีความเสียหายทางด้านการเงินเกิดขึ้น ซึ่งมีความเกี่ยวพันกันกับที่ดิน พืช สวน ไร่นา หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ ซึ่งไพ่บ่งบอกถึงการพูดจาโผงผาง ความร้อนแรงที่ส่งผลต่อคำพูดวาจา อันส่งผลให้มีพลัง ตื่นตัว คล่องตัว ไพ่บ่งบอกด้านลักษณะนิสัยของท่าน มักเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี มีความคล่องแคล่วว่องไว แต่ขาดความยับยั้งชั่งคิดหรือชั่งใจ มีอารมณ์ร้อน ปากเสียปากไว ไพ่บอกด้านการงาน คุณจะได้งานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจา การติดต่อ การขาย ท่านจะมีมิตรที่ดี เป็นคนตรง มีการพูดจาที่ตรงไปตรงมาไม่เยินเย้อ ไพ่บ่งบอกด้านการเงิน ในช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินเข้าออกได้อย่างเก่งกาจ และรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์และไม่ติดขัดทางด้านการเงิน ไพ่บอกด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่มีเกียรติสูงศักดิ์ เป็นนักพูดที่มีชื่อเสียง ไพ่บ่งบอกด้านบุตรและบริวาร ท่านมีครอบครัวพ่อแม่และญาติพี่น้องที่มีความรักสามัคคีกัน อยู่ดีกินดีมีบ้านเรือนที่พักอาศัยและยานพาหนะหรูหราฟู่ฟ้า หากต้องการมีลูก ท่านจะได้ลูกที่ดี เป็นอภิชาตบุตร และจะสร้างชื่อเสียงให้กับวงศ์ตระกูลของท่าน และในช่วงเวลานี้ครอบครัวของท่านค่อนข้างจะมีความสุข ไพ่บ่งบอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะรับความสำเร็จจากการเจรจาการติดต่อ หรืออาจมีการเดินทางไกลที่เกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภ ท่านจะประสบความสำเร็จและโชคดีในการติดต่อเจรจาการค้าการขาย มีความเจริญรุ่งเรือง กิจการดียิ่งขึ้น ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคและความเดือดร้อน จากคำพูดคำจาที่ไม่คิด มีความรุนแรง ซึ่งเกิดขึ้นจากโทสะของท่านเอง จนทำให้การเจรจาต่างๆ เกิดปัญหาอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นให้ท่านระวังการทะเลาะวิวาท การพูดการจา และการถูกทำร้ายร่างกายอีกด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ความยุติธรรม ความเสียสละ เชื่อถือได้ การได้รับการยอมรับ หรือสิ่งที่คั่งค้างสะสมมาอย่างยาวนาน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่สุขุมรอบคอบ มั่นคง ยึดหลักยุติธรรมเป็นหลัก มีความน่าเกรงขามมาก ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีความมั่นคงทางด้านการงานดี หากมีการเจรจาและการตกลง จะได้รับคำมั่นสัญญาที่แน่นอนและเชื่อถือได้ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านกำลังจะมีโชคด้านการเงิน มีแนวโน้มได้ค่านายหน้าจากการค้าที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับเพศตรงข้ามที่มีชื่อเสียง และความพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านอาจได้รับการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ ได้ลูกน้องใหม่ หรือในแง่ครอบครัวท่านจะได้บุตรชายอันเป็นที่รักยิ่ง ไพ่แสดงด้านสุขภาพ ท่านจะมีสุขภาพแข็งแรง ยังไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน หรือได้รับมรดกที่เป็นที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ และอาจได้เดินทางไกลได้อีกด้วย ดังนั้นขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งอย่างรุนแรง และก่อให้เกิดปัญหาค้างคาที่ยาวนาน เป็นปัญหาใหญ่ที่สะสมมานาน จู่ๆก็จะเกิดปะทุขึ้นอย่างเฉียบพลัน หรืออาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงานในช่วงระยะเวลานี้ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ การมีปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ไพ่แสดงถึงลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบทำตัวแปลกๆลึกลับ ชอบอวดอุตริในเรื่องฤทธิเดช ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จในการติดต่อเจรจา อาจมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดกับตัวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้ลาภเป็นเงินอย่างไม่คาดฝันในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบเจอกับคนรัก โดยตั้งตัวแทน หรือตั้งตัวแทบไม่ทัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น แบบไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึง ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแบบกระทันหัน หรืออาการเจ็บป่วยที่เคยเป็นเรื้อรังนั้น จะบรรเทาทุเลาลงและหายดีเหมือนมีปาฏิหาริย์มาช่วยเหลือ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะประสบความสมหวังในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินยานพาหนะแบบไม่คาดฝัน และมีความสำเร็จและสมหวังเกิดขึ้น สิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ ท่านอาจจะพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจได้ หรือมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น แต่จะสามารถแก้ไขและตกลงกันได้อย่างไม่คาดคิด หรือคาดไม่ถึง สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ หมายถึงการสนับสนุนจากผู้คน การตอบแทนบุญคุณ ซึ่งจะเกื้อหนุนส่งเสริม แต่ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายอีกเช่นกัน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านเป็นคนที่มีนิสัยน้ำนิ่งไหลลึก เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เปลี่ยนแปลงได้ง่ายและรวดเร็ว ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีการเจรจาต่อรอง จะเอาแน่เอานอนไม่ได้ ค่อนข้างเรรวน หากมีเพื่อนมักจะชวนเที่ยวเตร่เสียการเสียงาน มากกว่าให้ความช่วยเหลือท่าน ไพ่แสดงด้านการเงิน การเงินของท่านมีเกณฑ์ได้รับผลกระทบจากความผันผวน มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว อาจทำให้การเงินสะดุดขาดมือบ่อยๆ มีรายจ่ายที่มากขึ้น ไหลไปเหมือนสายน้ำ จากการชอบใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หากท่านมีหุ้นส่วนคู่รัก มักจะชอบขัดแย้งกันทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านขาดความรักความสามัคคีต่อกัน หากมีบ้านที่ดินที่อยู่ใกล้น้ำ จะไม่ค่อยมีความสุขกับครอบครัวเท่าไหร่ หากจะเริ่มทำการใดๆมักจะไม่ค่อยได้รับความสำเร็จดังหวัง ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง การศึกษาการเดินทางของท่านจะพบกับอุปสรรคไม่ประสบผลสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะอาภัพในเรื่องโชคลาภ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จในระยะเวลานี้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะมีเกณฑ์เกิดความเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดี อาจถูกผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังหักหลัง และไม่ให้การสนับสนุน รถหรือยานพาหนะต่างๆ มักจะเกิดความเสียหายอยู่บ่อยๆ ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ท่านที่รับฟังคำทำนายนี้ให้ความสำคัญกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมีของผู้รับคำทำนายตลอดไป